ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคน มาพบพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวสันพาสวบพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้ก้อยเป็ดพี่น้อง ก้อยเป็ดแล้วก็ต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลย เอานี่ อาจสิบังหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อ บ่ค่อยเห็น ผักพี่น้อง นี่ได้ผักหอมมานี่มาอีกแล้วพี่น้อง กำลังฟื้น นี่บ่ แซ่บแหลมๆ เลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้อง ของแซ่บๆ มีมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ นำบ่าวสันพาสวบ ยูทูบ อ่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาเดียวพี่น้อง มาใหม่ ออกงานสองงานเลยพี่น้อง สวยงามทีเดียวนะ เอาเว้าหลายใหญ่ห่างมื้อนี้เว้าไปหลายมันยาวมันยืด เปิดปุ่มใหม่มันสิพ้อของแซ่บพี่น้อง มา ฟังเสียงก่อนจังหน่อยหนึ่ง แน่ กรีดแต่เนาะ อ่ะ ล้างคอหน่อยหนึ่งพี่น้อง น้ำซ่าพี่น้อง น้ำซ่า จวดพี่น้อง จวด มา นี่ ลาบเป็ดพี่น้องกำลังแล้ว กำลังส่วง เฮ็ดแล้วมึงหัน มา คำแรกแหกหมาน เอาเลย เร็วๆ แล้ว คำแรกแหกหมานพี่น้อง นี่เอาตัวนั้นมาก็ได้ไหม เอามาหัน อ่ะ นี่ จ้าพี่น้อง ให้น้องชายมานำ แต่บ่หาออกกล้อง เพิ่นว่าอายเพิ่นว่า อ่ะ กินข้าวพี่น้อง นี่ คำใหญ่ๆ โตฝากให้พี่ให้น้องคำนี้ คำแรกแหกหมานนะพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่ แซ่บบ่ ข้าวกินน้ำกันพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ ทางนี้เดินทางมาไกล เดินทางมาจากสะหวันนะเขต <laughs> กำลังฟื้นพี่น้อง เอา ลองส้มมัน อยากทำดี มา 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 ส้มก็สุดยอด อยากนำเด้ มาแม่ มาแม่ สบายดี สบายดี สวัสดีครับผม สวัสดีทุกผู้ทุกคนเลย ข้าวแลงข้าวเช้านำกัน ข้าวเช้าแล้วนี่ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่อย่าว่ากันเด้อ มาแต่ต่อบัตรบ่ มาแต่บ้านนี่พุ่นละ แต่ว่ามื้อนี้กำลังฟื้นมื้อนี้ อย่าว่าเด้อ เขียวๆ นี่ เผ็ดอยู่เด้อ <laughs> ก้อยเป็ด เอา ก้อยเองกำลังแล้ว ต้นหอมแซ่บๆ เลย สบายดี สบายดี จารย์แซม เป็นไงเนาะ ทางบ้านสบายดีบ่เนาะ ลองต้มมันจะแบบ เอ้ย ลอง มันคัก เป็ด มันเป็นเป็ดน้อย เลี้ยงไว้อยู่ข้างนี่แหละ ข้างห้องนี่แหละ โอ้ย สุดยอด ยังแซ่บบ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ย จวดมาจวด เอา จวดก็จวด กินเป็ดมันก็เป็นแนวนี้แหละเนาะ กินข้าวแลงข้าวงายแล้วบ่เนาะทุกคน มันคัก เป็ดน้อยอยู่แต่ก็มัน โอ้ย สุดยอดเลย นี่ พี่น้อง เอา คำใหญ่ๆ เลย ฝากพี่ตอนน้องคำนี้ เอา เอ้ย ปานได้ขึ้นสวรรค์พี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นสวรรค์ได้ลงนรกเลยเนาะ <laughs> อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี สบายดีสุขุสุขคนครับเด้อ เน็ตก็บ่ได้เรื่องนะเน็ต กากคัก กำลังฟื้น ขออนุญาตซดเอาซะ มันบ่สะใจปะ บ่สะใจ เน็ตขี้กากไร ขี้กากแฮงเน็ตอะไร ข้าวกินน้ำกันผม ครับผม ต้มเป็ด นี่ มา ลาบเป็ด ก้อยเป็ด สูตรบ่าวสันพี่น้อง ตามด้วยกะหล่ำครับผม สวัสดีครับผม เป็นไงน้อ อยู่ทางเมืองนอกเมืองนา สบายดีปะน้อ ผมมายามกรุงเทพฯ บ่ <laughs> อย่าลืมมายามอ้ายชายคนนี้เด้อ เผ็ดก็สุดยอด ฮ้อนก็สุดยอดครับพี่น้อง ตาแซ่บแท้ แซ่บ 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 ตาแซ่บแท้ลุง แซ่บ แซ่บ ไปบ่ แนวว่าเฮ็ดเองเนาะ บ่แซ่บก็ต้องแซ่บเอาตั๊ว บ่หยอก บ่หยอก แซ่บอยู่ ครับ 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 ปีหน้าเนาะ เออ ปีหน้าพ้อกันเนาะเฮา เดินทางไปกลับมาจากมุกดาหาร กำลังฟื้น เอ้ย ให้ได้กินมาเตี้ย เรียกก้อยเป็ด ภาษาลาวว่าก้อยเป็ด ภาษาไทยว่าลาบเป็ด <laughs> นี่กะขี้กาคัก โอเค เห็นปะ ต้มเป็ดพี่น้อง เนี่ย อันพี่น้องบ่เห็นเอา เบิ่งแฮงบ่ได้ จับโดนบ่ได้ มันฮ้อน <laughs> มันฮ้อน มันฮ้อน จับโดนบ่ได้ <laughs> วางแล้วพี่น้องเนาะ เนาะ ถ้ามาเว้าก็บ่ได้หัว หมดตัวก็บ่ได้ไห้ คือว่าน่ะ คันบ่เผ็ดก็สิบ่ได้สีบ เอ้า คันบ่เผ็ดก็สิบ่ได้โฮฮาโฮฮา โฮฮาสิว่า เพิ่นสิว่าสิแปลว่าหยังสิว่าอีกแล้วเนาะ เอา ยังเห็นอยู่หัวเป็ด สบายดีทานไก่ ทานไก่สบายดี ฮ้อนหลาย ฮ้อนบักคัก ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด อีแม่ข่อยเอ้ย กินเผ็ดบ่ค่อยได้ดอก เดี๋ยวพริกกะคำละเม็ดอยู่ เป็นตาแซ่บคักเนาะ โอ้ แซ่บ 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 คักหลาย ถ้าบ่แซ่บไปสิว่าจะได้ เจ้าของเฮ็ดเอง <laughs> เจ้าของกินเองพะนะ <laughs> เฮ็ดเองกินเอง เอา ตามได้ตามมีพี่น้อง บ่ต้องลามาเลยครับเด้อ ผู้ข้ามักแบบนี้ ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ อ่ะ แซ่บ สบายดี สบายดี สวัสดีครับผม มันดูน่ากินมากกันว่ะ สบายดีอะคุณ เลิกการเลิกงานแล้วบ่ ฝนตกอยู่บ่ทางบ้านเฮา มุกดาหารเมื่อวานฝนตกเบิดมื้อเลย จนมาฮอดกรุงเทพฯ เป็นตาแซ่บแท้ แซ่บ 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 ก้อยเป็ด เวียงจันทน์ฝนตกอยู่บ่เวียงจันทน์ ก้อยเป็ดสูตรบ่าวสันเอง เฮ็ดเอง ลำเอง <laughs> เนี่ยก็จ่งไว้ให้เมียกินนำแหน่ <laughs> เนี่ยบ่ ล้างถ้วยเพิ่นน่ะ <laughs> หน่อย ตกทุกมื้อเลย เออ ค่อยไปค่อยมาช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อ หน้าฝนเนาะ คือว่าเหรอวะ ว่าไหลคอแห้งเว้ย ล้างคอจักหน่อยหนึ่งนะ ล้างคอ นะ น้ำซ่าพี่น้อง น้ำซ่า ทำงาน น้ำซ่าเดินทางไกล เพิ่นทำงาน เพิ่นทำงาน มา ต่อ กินผู้เดียวก็แซ่บอยู่ดอก แต่มันก็บ่แซ่บบ่คัก <laughs> นะ ผู้ข้างๆ ก็จะให้อ่ะ จักสิแม่นเผ็ด จักสิแม่นฮ้อน <laughs> หวานออกกล้องพี่น้อง อายเพิ่นว่า อายก็หล่อเนาะ เพิ่นว่าอีก เอา หล่อก็หล่อ เป็ดก็บ่มีเนื้อหรอกพี่น้องเอ้ย มีแต่กระดูกเนี่ย สิแห่นให้เบิ่งเอา <laughs> มา คำสุดท้ายฝากพี่ตอนน้องครับนี่ ไปทางเลยพี่น้องเอา นี่ อ่ะ จวดพี่น้อง จวด สุดยอด อิ่มคักพี่น้อง บ่เบิดนะพี่น้องเนาะ บ่เบิด กินซ้ำอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ กินซ้ำอิ่ม กินซ้ำอิ่มพี่น้อง ข้าวก็เกือบเบิดเด้ คลิปนี้ก็เดินทางมาไกลคือกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องด้วย ช่องยูทูบบ่าวสันพาสวบ แล้วก็เพจบ่าวสันพาสวบ จากเฟซบุ๊กหรือช่องซุปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสันพาสวบไปเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะ มักกดไลค์ใส่กดแชร์พี่น้อง บ่มักก็เลื่อนผ่าน คันก่อนสิเลื่อนผ่านกดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย หากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยกับพี่กับน้อง บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม